ท่านผู้ชมครับวันนี้คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อเนก ใยอินทร์ จะพาท่านผู้ชมไปติดตามวิถีชีวิตของกลุ่มแม่เพลงวัดหนองม่วงอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ครับ วันนี้เราจะไปทำการแสดงที่เกษตรจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่จัดทำขึ้นเพื่อพยายามจะใช้ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมสุขภาพจิตและสุขภาพปัญญาให้แก่ผู้สูงอายุในการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงวันนี้ติดตามรับชมได้ที่สารคดีคนอวดบ้านชุดการเดินทางของเวลาตอนเต้นกำรำเคียวแม่เพลงอำเภอหนองบัว ที่นี่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ก่อตั้งกันขึ้นมา ก็เนื่องจากว่าวัดของเราเนี่ย มันมีผู้สูงอายุเยอะ อันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรขึ้นเมื่อมาวัดแล้ว ก็เป็นการผ่อนคลายอารมณ์ก็เลยนำเพลงพื้นบ้าน ซึ่งเป็นเพลง ของจังหวัดนครสวรรค์ รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะให้อนุชนรุ่นหลัง ได้สืบทอดต่อไปแล้วก็เป็นการผ่อนคลายของผู้สูงอายุ นะครับเป็นการออกกำลังกายผ่อนคลาย ทั้งสองทั้งทั้งทุกด้านเช่นสมองสติปัญญาอารมณ์แล้วก็สังคม รวมไปถึงร่างกาย นะครับก็คือจุดประสงค์มีอยู่แค่นี้
เช้าตรู่ของวันที่สาม แม่เพลงวัดหนองม่วงอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ได้เดินทางมารวมตัวกันตั้งแต่เช้าตรู่ เพื่อซักซ้อม สร้างความเข้าใจ ในการแสดงซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่โดยเข้ากราบสักการะหลวงพ่อใหญ่ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ หลวงพ่อใหญ่ชาวอำเภอหนองบัวโดยเฉพาะชาวบ้านวัดหนองม่วง นับถือว่าเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ สำหรับการแสดงศิลปวัฒนธรรมในครั้งนี้ชาวบ้านเองนับว่าเป็นสิ่งที่ ท้าทายและก็ตื่นเต้นจำเป็นต้องขอพรจากพระเดชพระคุณพระครูสังฆลักษณ์ธนกรโคสะธัมโมเจ้าอาวาสวัดหนองม่วงรองเจ้าคณะอำเภอหนองบัวก่อนที่จะเดินทางไปทำการแสดงครับ ก่อนการเดินทางครูอัดคล้ายนุ่นข้าราชการบำนาญได้ทำการซักซ้อมในฐานะประธานชมรม และหลังจากนั้น คณะ แม่เพลงก็ได้เดินทางไปทุกคนต่างมีสีหน้าใจจดใจจ่อและตื่นเต้นกับการแสดงในครั้งนี้ครับ หลังจากที่เราได้เดินทางมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้เดินทางมาถึงเกษตรจังหวัดนครสวรรค์โดยมีท่านเกษตรจังหวัดให้การต้อนรับ หลังจากนั้นท่านเกษตรอำเภอหนองบัวได้พาเยี่ยมชมสถานที่ก่อนทำการแสดงครับ ได้เวลาเริ่มต้นการแสดงแล้วครับ
ครับ ก็ขอสวัสดี ท่านคณะกรรมการแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน นะครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่ง ของชาวจังหวัดนครสวรรค์ ผม นายอัดคล้ายนุ่นข้าราชการครูบำนาญ นะครับประธานชมรมเพลงพื้นบ้านวัดหนองม่วง และอีกท่านหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี้ก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรอเนก ใยอินทร์ ภาควิชาสังคมศาสตร์มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งให้การสนับสนุน ในการ ละเล่นในครั้งนี้เพลงเต้นกำลำเคียวนี้ นะครับมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้า ต่อมา โดยส่วนใหญ่เนี่ย เพลงเต้นกำลำเคียวนี้ก็จะเล่นกันใน ในจังหวัดนครสวรรค์ การละเล่นนี้ก็จะเล่นกันที่บ้านสะทะเล อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เพราะฉะนั้นชมรมเพลงพื้นบ้านวัดหนองม่วงนั้น ก็จะได้สืบสาน เอาวัฒนธรรมซึ่งเกี่ยวกับ จังหวัดนครสวรรค์ ท่านหัวหน้า
ฝากตั้งกล้องหน่อยนะครับ
วราพรเชื่อมไพบูลย์วัฒนธรรมจังหวัดนะครับได้ให้มาให้การสนับสนุนกับกิจกรรมในครั้งนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ในเพลงเต้นกำลำเคียวนั้นแหละ ทางวัดหนองม่วงของเราเนี่ยที่ผมได้ศึกษาแล้วก็ดำเนินการมา อำเภอหนองบัวจะเป็นอำเภอที่เพาะปลูก ด้านข้าว เสียเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ผลผลิต หรือให้ผลผลิตในคุณภาพดีนะครับวัดหนองม่วงก็มีคำขวัญอยู่ว่า วัดหนองม่วงคู่บ้าน สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมศาสตร์และศิลป์งานฝีมือ เรื่องลือความสามัคคี ประเพณีทำขวัญข้าว นำเรื่องราวศาสตร์พระราชา ครับขอเชิญรับชมได้เลยครับ มากันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยมาแม่มามาหรือมาแม่มามาเถิดละแม่นุชน้องพี่จะเป็นทองและให้น้องเป็นปีเอาต้อยละตะลิดติดต่อตามแห่งน้ำตรงลิบปีมาเถิดนะ มามามาแม่มาละมาเต้นกำยำยา กันละนา นี้
เอ๋ยพี่เอ๋ยเล่นกำยังยากกันในหน้านี้เอ๋ย
มากันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยลาพ่อมามามาพ่อมาฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ย
เอ๋ยว่าไงเลยฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ย
เอ๋ยลาแม่ไปเอาไปหรือไปแม่ไปเราไปชมนกกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพรไปชมนกกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพรไปชมชะนีผีพายเอาเล่นละที่ในดงเอ๋ย
เอ๋ยน้องเอ๋ยไปชมชะนีพี่พายเล่นอยู่ในดงเอ๋
ไป
ย
กันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยลาพ่อไปไปไป พ่อไปน้องเดินขยิกจิกไหลตามก้นพี่ชายไปเลย
เอ๋ยไปเลยน้องเดินขยิกจิกไหลตามก้นพี่ชายไป เลย
เอายองละกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาเอาแม่ยองอะยองอะหรือยองแม่ยองอะบุกดงอะไรแกะแกะช่องมือแล้วก็แหวกในตาก็มองบุกดงอะไรแกะแกะช่องมือแล้วก็แหวกตาก็มองพบฝูงกระมังกวางทองพวกเราเราก็ต้องยิงเอ
เอ๋ยเอ๋ยฝูงละมั่งกวางทองพวกเราก็จ้องยิงเอ๋ย
ย ลากันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่ลาลาหรือลา ตายลาตายแล้วแม่แก้วตาต้องขอลาลาไปก่อนเอ๋ย
เอ๋ยก่อนเอ๋ยสายแล้วแม่แก้วตาต้องขอลาไปก่อนเอ๋ย
ลากันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยลาพ่อลาลาลาพ่อลาเพลงวัดหนองม่วงเมื่อยลาต้องขอลาไปก่อนเอ๋ยเอ๋ยก่อนเอ๋ยเพลงวัดหนองม่วงเมื่อยลา ต้องขอลาไปก่อนเอ๋ย
หวัดดีค่ะ ชื่อสำลีสุขรอดค่ะ ไปตีกลองวันนี้ก็สนุกดี ไม่เคยแต่ก็ต้องทำสนุกใจรัก
ค่ะชื่อแสนแก้วบายยิ้มค่ะ ประมาณสองปีกว่าๆ รู้สึกดีตื่นเต้นได้มีเพื่อนฝูงเยอะ และรักการรำเพลงนี้ด้วย
อ๋อรู้สึกว่ามันเชยไหมครับเพลงแบบนี้
มันก็ไม่เชยนะ มันเป็นวัฒนธรรมของคนไทยเรา
จารุพรพวงทรัพย์รู้สึกว่าไปแสดงวันนี้รู้สึกว่าดีใจมากเลยค่ะอ๋อไปจังหวัดมาค่ะ
เคยไปงานใหญ่ขนาดนี้ไหมครับ
ไม่เคยไปค่ะ
ชื่อบุญจันตคัตอ๋อตอนนี้เลี้ยงหลานอยู่อะ
เลี้ยงหลานอยู่แล้วยังทำไร่ทำนาอยู่ไหม
ไม่ได้ทำอ่ะ
ปลดเกษียณแล้วใช่ไหมครับ
เกษียณแล้ว
ปลดเกษียณ
รู้สึกดีใจมากที่ได้ไปงานที่เกษตรจังหวัดจ้ะ
แล้วก็ยังจะรำอีกหลายปีไหม
อ๋อยังได้ยังได้อยู่
สวัสดีค่ะ ฉันนางสมปองบุญปราบค่ะ อยากจะบอกลูกหลานว่าให้สืบต่อไปค่ะ
ชื่อบางออนสิริปักค่ะ
เริ่มเอ่อร่วมกลุ่มแม่เพลงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
สี่ปีแล้วจ้ะ อยากให้เห็นลูกหลาน ลูกหลานร่วมด้วยจ้ะ
แนะนำป้าละมุนขันเทศค่ะ
เอ่อกิจกรรมแบบเนี้ยทำให้ป้าเนี่ยมีสุขภาพทางจิตใจนี่ดีขึ้นไหมเวลามาร่วมกิจกรรมอะครับ
ดีมากค่ะ แข็งแรง รู้สึกดี
ได้เข้าวัดด้วยเนาะ
เข้าวัดด้วยค่ะ
แล้วก็มาเป็นการออกกำลังกายไปด้วยใช่ไหมครับ
จ้า ดีมากจ้ะ
ชื่อนางยวนสีสวย อยากให้มีคนมาสืบต่อ อยากให้มีคนมาสนับสนุนทำยากค่ะ เพราะว่าเราก็อยากหาคนที่มาสนับสนุนเรา ก็ดีขึ้นเหมือนชีวิตเราดูไม่แก่ มีความสุขเอ่อที่ได้มาเอ่อที่ได้มา
ส่วนตัวชอบร้องเพลงไหมครับ
ชอบร้องเพลง
ชื่อดาลีย่นปิว คู่กับพัฒนาใจค่ะ เราลำยักษ์ค่ะ
ลำยักษ์เรายักษ์เนื้อมันว่าไงนะ
มากันอะไร
เอ่อ
ยักษ์กันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลา แม่ยักษ์ยักษ์หรือยักษ์แม่ยักษ์อย่าเข้ามาใกล้น้องนัก จะโดนเกี่ยวควักตาเอ๋ย
ชื่อแจ้วแก้วนิคมค่ะ ลูกเขาก็เต็มใจแม่เข้ามาเต้นรำเป็นกำลำเคียวสนุกสนานเพื่อสุขภาพ
ชื่อบุญลืออินทชิต และวันไหนถ้าไม่ได้มาซ้อมรำก็คิดถึงเพื่อนทุกคน รู้สึกสบายใจ ได้รำ
อ้าว
นางรองช้อยสูงเนินอยู่บะอยู่อำเภอหนองบัว หมู่ยี่สิบ ได้มาร่วมรำวงกับทางวัดหนองม่วง อยากจะให้หน่วยงานไหนๆมาช่วยบำรุงพวกนักรำเนี่ย ให้ส่งเสริมพวกนักรำเนี่ยให้ดี ให้มี มีเงินมาส่งมาเสริมมาช่วยซื้อชุดซื้ออะไร เพราะว่าพวกนางรำมีแต่ ไม่คนแก่แล้วเนาะอยากให้มาช่วยส่งเสริมหน่อย เพราะว่าเรื่องการชุดอะไรเพื่อที่ว่าจะมาส่งเสริมคนแก่เนี่ยเพราะหาเงินไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เพราะ
จ้า บุญธรรมศรีจันทร์ผ่องค่ะ อืม มาเข้ามาในวัดก็ ส่งเสริมการวัฒนธรรมไทย อืมช่วยเหลือกันกลุ่มแม่เพลง ก็สืบสานวัฒนธรรมไทยต่อไปค่ะ
ชื่อนางอุไรศรีสวยจ้ะ อยากเอ่อ
เล่าได้เลย
อยากให้มีกิจกรรมวัดหนองม่วง ร้องเอ่อเต้นกำลำเคียวมีจักสานมีอะไรอย่างเงี้ย มีกิจกรรมเยอะๆ มันจะได้ ชวนเด็กรุ่นหลังมาช่วยรำมาช่วยสอนมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย อยากให้มีกิจกรรมอื่นๆ นอกจากนี้ด้วย
สวัสดีค่ะ สมจิตคุ้มวงค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละครับ
หกสิบแปดค่ะ
แล้วตั้งเป้าว่าจะรำไปถึงเมื่อไหร่แม่
จะรำไปเรื่อยๆ <laughs> จนกว่า จะมาไม่ไหวเลยล่ะ
นะฮะตั้งแต่มาลำเพลงเต้นกำลำเคียวเนี่ยรู้สึกว่าสุขภาพเราดีขึ้นไปทั้งจิตใจทั้งร่างกายอะฮะ
ดีทั้งจิตใจทั้งร่างกายค่ะ
อันนี้ confirm อันนี้ยืนยันนะแม่เนาะ
ค่ะ
ยืนยัน อยากจะนะให้เด็กๆคนรุ่นใหม่มาเชิญชวนแม่
อยากได้ในใจยังคิดว่าถ้าถ้ารุ่นแม่นี่ก็หกสิบแปดอะเนาะอยากจะหาลูกหลานหรือใครๆเนี่ยมาลำสืบวัฒนธรรมไทยไปตลอด จะได้ ทั่ว บ้านเมืองเราไง
ฉันบุญสมเบาโตจ้า <laughs>
อ่าพอเข้ามาในวัดนี่แล้วได้มาร่วมวงกับไอ้เต้นกำลำเคียวเนี่ยแม่รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกสุขใจจ้า
อยู่ที่บ้านธรรมดาอยู่ที่บ้านเนี่ยทำอะไรครับ
ก็ทำปลูกผัก ดายหญ้าทำทุกอย่างแหละ
แต่ปลดเกษียณแล้วงานหนักไม่เอาละ
งานหนักก็ยังไปอยู่ เออไปไล่มันอะไรก็ยังไปอยู่
ใช่ไหม สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางกำไลยายอินจ้า เป็นโรคสมองจ้าโรคสมองเส้นเลือดตีบ ได้ มีลูกช่วยอุดหนุนให้ไปลองรำดู ให้ไปร้องเพลงดู ทบทวนความจำได้ค่ะได้ได้มาก จากพูดไม่ได้ก็พูดได้ อ่าก็ลูกได้แนะนำว่าลองลองซิลองไปเข้าวัดเต้นกำลำเคียวซิใช้เพลงบำบัดความจำก็ได้ค่ะได้บ้าง ถึงไม่ได้หมดก็ได้เยอะ
กับร่างกายเป็นดีด้วยนะโมพุทธายะเงินไหลกองทองไหลมานะชาลีติพุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จ สังฆังสำเร็จสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะ
การจัดตั้งชมรมเพลงพื้นบ้านวัดหนองม่วง อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ มิได้จัดตั้งขึ้นเพื่อการร้องรำทำเพลงสนุกสนานแต่เพียงอย่างเดียว แต่เพลงหรือดนตรีสามารถประยุกต์เข้ากับธรรมะ สร้างเป็นโอสถในการรักษาเยียวยาจิตใจ ปัญหาสังคม และปัญหาสุขภาพกายไปพร้อมๆกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ